เรื่องราวทั้งหมดนี้ เริ่มต้นขึ้นจากการสูญเสีย การสูญเสีย ที่ไม่อาจมีอะไรมาทดแทนได้ แต่หากอยากได้สิ่งนั้นกลับคืนมา ต้องมีบางสิ่งทดแทน และบางอย่าง ก็ต้องมีกฎข้อห้าม และข้อควรระวัง ห้ามเพิกเฉยกฎเหล่านั้น มันอาจเป็นเรื่องน่าเศร้า ถ้าคุณแม่คนหนึ่งต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปจากอุบัติเหตุ ลูกอันเป็นที่รัก ที่ไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้ และเธอ อยากจะได้ลูกคนนั้นกลับคืนมา แต่เธอนั้นไม่รู้เลยว่า เรื่องทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนั้น มันอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว และอยากได้สิ่งนั้นกลับคืนมา สุดท้ายแล้วก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน และข้อแลกเปลี่ยนเหล่านั้นย่อมมีกฎของมัน กฎที่ห้ามฝ่าฝืนเป็นอันขาด เปิดเรื่องมาที่ เด็กชายคนหนึ่งในร่างไร้วิญญาณ ลูกชายของลิกและเจนน่า ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักไป โดยที่ไม่มีวันหวนกลับคืน แทนที่ครอบครัวจะปล่อยวาง และปล่อยให้ลูกชายขึ้นสวงสวรรค์ไปอย่างสงบ กลับพึ่งไสยศาสตร์ เพื่อนำพาลูกชายของตนเองนั้นกลับคืนมาบนโลกใบนี้ โดยที่พึ่งไสยศาสตร์หันหน้าเข้าหาทีม ช่างทำตุ๊กตามือฉมัง เพื่อที่จะให้ทีมนั้นดึงวิญญาณของลูกชายอันเป็นที่รักเข้าไปสิงสู่ในตุ๊กตาที่ถูกทำขึ้นเพื่อเขา ซึ่งเจนน่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วที่จะได้พบลูกชายตนเองอีกครั้ง เหลือแค่วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้น ที่จะนำพาลูกชายตัวน้อยของเขากลับมาบนโลกใบนี้อีกครั้ง สิ่งเดียวที่เขาจะพึ่งได้ในตอนนี้ คือทีม คนที่จะนำพาความฝันของเขาเป็นจริง นำพาลูกชายของเขากลับมาหาเขาอีกครั้ง ในพิธีปลุกชีพดวงวิญญาณนั้น มีสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้อยู่ เสื้อผ้าของเด็กน้อยก่อนตายหนึ่งชุด เส้นผมบางเส้น และบางสิ่งบางอย่างที่หวงแหน รัก และห่วงใยมาก เมื่อถึงวันนัดหมาย เสื้อผ้าหน้าผม อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ ถูกสวมใส่ให้กับตุ๊กตาตัวนั้น เพื่อทำพิธีการปลุกชีพดวงวิญญาณขึ้น ทุกอย่างเรียบร้อยดี และทีมพูดขึ้นว่า ลูกชายของพวกเขานั้นได้กลับมาแล้ว แต่เจนน่านั้นไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันจะได้ผลจริงหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้ผลเลย และในตอนนั้นลิกก็พูดขึ้นว่า มันไม่มีทางได้ผลหรอกนะเจนน่า อย่าไปเสียเวลาอะไรกับเรื่องพวกนี้เลย สุดท้ายแล้ว มันก็แค่ตุ๊กตาโง่ๆตัวหนึ่ง และบอกกับผู้ที่เป็นภรรยาว่า อย่าเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ อย่าเสียเวลากับเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ขณะที่เจนน่ากำลังพยายามอุ้มตุ๊กตาตัวนั้น มือของลูกชายตัวเองได้มีชีวิตขึ้น และเธอก็อุ้มตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาสวมกอด ปรากฏว่าตุ๊กตาตัวนั้นนั้นได้เปลี่ยนเป็นลูกชายตนเองจริงๆ ลูกชายของเธอกลับมาแล้ว ลิกกำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ภรรยาของตนเองนั้นเป็นอะไร ทำไมกอดตุ๊กตาราวกับเป็นลูก และทีมก็พูดขึ้นว่า ลองจับมือตุ๊กตาโง่ๆตัวนี้ดูสิ และคุณจะรู้เอง ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเอื้อมมือไปจับมือตุ๊กตาตัวนั้น ปรากฏพบว่ามือตุ๊กตาตัวนั้นได้เปลี่ยนเป็นลูกชายของเขาจริงๆ และลูกชายของเขากำลังหัวเราะให้อย่างสนุกสนาน
So it works for adults too? Nobody ever asked for their money back.